อ่า ได้ค่ะเป็นเอ่อช่วงนี้อะค่ะสงกรานต์นี่ไปเที่ยวไหนมาบ้างคะ
อ่าก็สงกรานต์ล่าสุดใช่ไหมครับผมนะก็ได้ไปเที่ยวกับที่บ้านครับผมไปเที่ยว
อ่า ค่ะ
เอ่อไปเที่ยวต่างประเทศครับไปสวิตเซอร์แลนด์ไปออสเตรียไปเยอรมันครับผม
อ๋อแล้วเราก็ tag story พี่แม็กด้วยเนาะแต่พี่แม็กไม่ได้ไปอ่ะ
ใช่ คือคือจริงๆอ่ะพี่แม็กเขาจะจริงๆนะครับถ้าเกิดไม่ผิดคาดอะไรคือพี่แม็กจะต้องมาด้วยแหละครับผมแต่เนื่องจากว่าทำวีซ่าไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบว่าเราก็เลยไปเที่ยวไปเองอะไรอย่างงี้แต่เวลาแบบเราเจอแบบว่าเจอสถานที่หรือว่าเจอของกินอร่อยอร่อยแล้วเรานึกถึงพี่แม็กแบบว่าอยากจะแบบเอามาเอามาอวดเขาเอามาแบบยั่วให้เขาหิวอะไรเงี้ยเราก็ก็จะถ่ายแล้วก็จะแท็กเขาไป
ค่ะ ค่ะ อืมแล้วพี่แม็กคิดถึงน้องนัทไหมคะ
โอ้ คิดถึงมากครับ ใช่ ตั้งแต่ตั้งแต่ตอนแรกก็ไม่ได้คิดว่าไม่คิดว่าจะแบบขนาดนี้เหมือนกันแต่พอน้องไปปุ๊บก็ ไม่ได้เจอตั้งแบบอาทิตย์กว่าอย่างเงี้ยครับ
อ๋อก็เลยคิดถึงกันใช่ไหมคะ
ครับ คิดถึงนะครับ
ขนาด ครับ <laughs> คิดถึงสิครับ ห่างไกลกันต้องไม่รู้กี่พันกิโลเมตรทำไมจะไม่คิดถึงนะครับ
โอเค